A N T ant มด A R M arm แขน A X E X ขวา B A T bag กระเป๋า B A R bar ราหน B E D bed ค้างคาว B E D bed เตียงนอน B E E bee ผึ้ง B I N bin ถังขยะ B O Y boy เด็กผู้ชาย B O X box box กล่อง B U S รถประจำทาง C A T C A N can อะไรนะ
ไหน C A N can กระป๋องไง
Can กระป๋อง C A P cap หมวกแก๊ป C A R car รถยนต์ C
ค่ะ
car รถยนต์ C A T cat แมว C O T cat เป
คอต
คอตเป C O W cow แม่วัว
อ่ะพูดดังๆ
C U P cup ถ้วยน้ำชา D O G dog สุนัข D O T dot จุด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  E A R E A R หู
เอีย หู
เอียหูบอกว่าไม่ต้อง